Take me to the sky. Oh, oh, oh.
อันยอง อันนี้จะมาเปิดกล่องมี่บอมกันเพิ่งได้ นอนรอตั้งนานกว่าจะได้ เราจะมาแกะกันนะ จริงๆเมื่อกี้แกะไปแล้วนิดนึง แต่ว่าจริงๆเมื่อกี้ถ่ายแล้ว แต่ว่า
ย้ายโลมานิดนึงเพราะว่าแสงมันเข้าหน้าแล้วมันแสบตามันร้อนมากตอนนี้คือห้าโมงสี่โมงห้าสิบนาทีมันร้อนมากแต่แบบหันกล้องกลับให้ไม่ได้อะมันได้โลที่ใช่แล้วว่าจะไม่ขยับแล้ว เดี๋ยวนะ
가지 말라는 길을 가고 하지 말라는 일을 하고 원해선 안 될 걸 원하고.
แก มันมีของแถมด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้คือของแถม เป็นการ์ด fan art โอ๊ย อันนี้เป็นรูปคน คือแบบ สงสัยแบบจริงๆ เอาจริงๆนะสองสามวันวันเนี้ยหวีด หวีดจีมินกับแรปมอนมาก แล้วให้ดู ได้แรปมอนน่ะป้าน้ำตุนของหนู น่าเฮ้ยเอาจริงมาก เขาให้รูปแบบนี้มาทีไรไม่เคยเก็บรักษาได้ทุกทีอะแต่แต่ครั้งนี้ต้องหาแฟ้มหรือแบบไปใส่กรอบรูปแล้วอะแบบมันต้องเก็บอะเราจะมาแกะโอ้ยเกะกะ นี่คืออัลบั้มก็ยังไม่ได้นะ ตอนแรกว่าจะมาแกะของอัลบั้มเข้าใจว่าอัลบั้มจะถึงก่อนด้วยซ้ำแต่แบบ อ่ะ มี่บอมถึงก่อน ใครจะไปคอนบินเจอกันนะ ถ้าเราไม่นกบัตร โอ้ย แก คือมันไม่บุบ ไม่บุบสลาย อยู่ในสภาพดีมาก คือแบบ เอาจริงๆไหมนานแล้วกับโมเมนต์การมาแกะแท่งไฟอ่ะเพราะว่า คือเมื่อก่อนเป็นเบบี้ใช่ไหม แล้วตอนซื้อแท่งไฟของเบบี้ก็ตั้งแต่มสองได้มั้งตอนนั้นก็คือไม่ได้แบบ อะไรมากมายก็คือซื้อไว้กะไว้เล่นเฉยๆแต่อันนี้คือซื้อซื้อเพื่อตั้งใจจะไปคอนเสิร์ตจริงๆ นี่ BTS Official Light Stick ver ทู
ไม่แกะไม่อยากแกะอ่ะคือมันต้องแกะ ตัวสติกเกอร์ที่มันมีมา คือกะว่าจะไลฟ์ไงไม่อยากวิดีโอเฉยๆ
ก็ ดูแค่นี้ไปก่อนนะเดี๋ยวจะใส่รูปมา เอ๊ะหรือว่าแกะเลยดี
เต้ยใช้แล้วมั่นใจค่ะ
สั่นสั่นไปหมดแล้ว โอ้ยมันมีเหมือนแบบเป็นอะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
แบบเห็นปะมีอะไรข้างใน
ต้องใส่ถ่านก่อน เปิดไงวะ คือเมื่อก่อนอะถ้ามีอะไรถ้าได้อะไรแบบนี้มาจะไม่กล้าเล่นเลยคือพอแบบเอาจริงไหมถ้าเมื่อก่อนอะคือแกะไอ้ พลาสติกนี้เสร็จคือแบบเก็บ คือเก็บเข้าตู้เลยคือไม่เล่นเลย อ๋อเขามีถุงใส่ให้ด้วยอะ นี่ โอ้ยเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมานั้นอีกทีตอน ตอนถ่ายตอนที่ว่ามันเปิดแล้วนะ
เห็นเขาบอกว่าสว่างมากแล้วก็ ฟังก์ชันลูกเล่นมันหลายหลายอย่างเปิดแสง แต่คือเหมือนที่ดูที่ว่าแบบเหมือนที่เขารีวิวอะเหมือนอันที่ว่ามันเปิด เปิดเองที่ที่บ้านแบบเปิดเล่นกันอะมันจะไม่ได้เล่นแบบเปิดเป็นสีอื่นได้จะเปิดได้เฉพาะสีขาวหรือว่าอะไรอะไม่รู้นะเห็นเท่าที่ดูมา
ก็จบการแกะกล่องมี่บอมเพียงแค่นี้ เราจะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวปิดกล่องไว้ดีก่อน บ๊ายบาย อาจจะเจอในไลฟ์อีกที ตอนนี้นะคะเราก็ไปซื้อถ่านไฟฉายมาแล้ว
หาหาคือตอนแรกว่าจะไปซื้อถ่านไฟฉายแบบที่เขารีวิวกันว่า สว่างมากแต่คือหาซื้อไม่ได้ไม่รู้ว่าเขาซื้อที่ไหนเดี๋ยวค่อยหาอีกทีนึงก็เลย
ไปซื้ออันนี้มาก่อนที่เซเว่น แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวมี่บอมตอนเปิดไฟ กันนะ นี่นะ กดค้างไว้นิดนึง ติดแล้ว ให้สว่างมากเลยถ่านไฟฉายยี่ห้อนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวน้องไม้เดี๋ยวเพิ่งปิดไฟ
เดี๋ยวนะแล้วก็เดี๋ยวจะดูตอนปิดไฟ ก็สว่างอยู่นะสวยอ่ะ เหมาะบทตอนไปคอนที่สุด เฮ้ยชอบอันนี้เหมาะตอนปิดไฟเยอะมาก คือดี ชอบ แล้วก็ ไปอยู่หน้าที่ได้ด้วย สวยมากเลย
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย